อันยอง สวัสดีทุกคน เนื่องในเดือนสิงหาคม เดือนของวันแม่ที่ผ่านมา ทุกคนได้แสดงความกตัญญูด้วยการบอกรักแม่ของคุณหรือยัง วันนี้โอติ่งจะพาไปรู้จักกับนักแสดงสมทบ ที่ติ่งซีรีส์เกาหลีทุกคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอเป็นอย่างดี คิมมีคยอง นักแสดงรุ่นอาจุมม่า ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นกับเธอในบทบาทอมม่า ซึ่งถ้าไม่รับบทเป็นแม่พระเอกหรือนางเอก ก็ต้องรับบทเป็นแม่ใครสักคนในเรื่องนั่นแหละ คิมมีคยอง เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 1963 ในชีวิตจริงของเธอแต่งงานแล้ว และเป็นอมม่าของลูกสาวตัวจริงของเธอ ชื่อพักซอย โดยเราสามารถติดตามคิมมีคยองได้ทาง IG kim_mi_kyong ไป follow กันได้นะครับ ในปี 2020 ติ่งซีรีส์เกาหลีทุกคนน่าจะจำเธอได้จากเรื่องที่แสดงเป็นคังซุนด็อกในเรื่อง It's Okay to Not Be Okay เธอรับบทเป็นแม่ของพยาบาลนัมจูรี และเป็นแม่ครัวที่โรงพยาบาลจิตเวชลื่นลม ตัวละครของเธอทำให้เด็กกำพร้าอย่างมุนคังแท มุนซังแท และนักเขียนโกมุนยอง ได้รับการปลอบประโลมอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จึงมีความเป็นพ่อและแม่ในคนคนเดียวกัน เธอเป็นคนที่พร้อมเสมอที่จะปฏิบัติต่อพวกเขา เพื่อเติมเต็มไม่เพียงแต่ความอิ่มท้องของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหัวใจของพวกเขาด้วย และในตอนสุดท้ายของซีรีส์ มุนซังแท ได้มอบหนังสือนิทานของโกมุนยอง ที่มีภาพประกอบของเขา และข้อความที่เขียนด้วยลายมือของเขาให้เธออ่านว่า Dear my fake
가 짜
real mom
진짜 엄마에게
ถึงคุณแม่ไม่จริงที่แท้
맛 있는 밥 고맙 습 니다.
ขอบคุณสำหรับอาหารอร่อยๆทุกมื้อครับผมอยากกินทุกวันเลยครับ
매 일매일 먹 고 싶어요. 나는 아줌 마
ผมชอบป้ามากๆหัวใจ 6 ดวง
진 짜 좋 아. 하트 하트 6개.
คิมมีคยอง เป็นที่ต้องการอย่างมากในบทบาทคุณแม่แสนอบอุ่น ซึ่งเธอทำได้ดีเสมอในบทบาทนี้ ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เธอก็ทำให้เราได้ปวดใจ
엄 마
ในบทบาทแม่ของชายูริ ซึ่งรับบทโดยคิมแตฮี ในเรื่อง HiByeMAMA
나 보여?
และถึงแม้ก่อนที่ It's Okay to Not Be Okay จบลง ซีรีส์ของเธออีกเรื่อง อย่าง What is Love เริ่มออกอากาศแล้วเช่นกัน ซึ่งเธอรับบทเป็นชเวฮังจา แม่ของโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ โนแอจอง ซึ่งรับบทโดยซงจีโฮ และอีกเรื่องคือ When I Was the Most Beautiful รับบทเป็นคิมโกวุน แม่ของโอเยจี ซึ่งรับบทโดยอิมซูยาง แค่ในปี 2020 ป้าแกก็รับบทอุมม่าไปแล้วกว่า 4 เรื่อง นอกจาก 4 เรื่องที่กล่าวมาแล้ว เธอยังแสดงซีรีส์เรื่องใหม่ อย่าง Eighteen Again ซึ่งมีกำหนดฉายในเดือนกันยายนนี้อีกด้วย และทุกคนอาจจะจำเธอได้ในบทบาทอื่นๆ เช่น ในเรื่อง The Master Son ในปี 2013 รับบทเป็นจูซองรัน น้าของนักแสดงโซจีซอป ที่มีฉากเธอตั้งท้องในวัย 50 ปี หรือในเรื่อง Healer ซีรีส์ในปี 2014 รับบทเป็นโชมินจา อดีตตำรวจอาชญากรรมไซเบอร์ที่ผันตัวมาเป็นอาจุม่าแฮกเกอร์ คอยรับดีลงานรับจ้างให้กับพระเอก
인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너.
ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของการทำงานของนักแสดงหญิงวัย 56 ปีคนนี้ มีละครเกาหลีกว่า 70 เรื่อง ในผลงานการถ่ายทำผลงานของเธอ และการแสดงจำนวนมากเหล่านี้ โอติ่งขอยกให้เธอเป็นหนึ่งในอมม่าซีรีส์เกาหลีในดวงใจเลยทีเดียว วันนี้นะครับโอติ่งจะพาทุกคนย้อนกลับไปรู้จักกับบทบาทการแสดงของเธอในบทบาทอมม่า 5 ซีรีส์ของคิมมีคยอง อมม่าแม่ทุกสถาบัน ที่เป็นภาพจำติ่งซีรีส์เกาหลีหลายๆคน ซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยดูกันมาบ้างแล้ว หรือใครที่ยังไม่เคยดูการแสดงของเธอก็สามารถไปหารับชมกันได้ ซึ่งวันนี้โอติ่งจะแนะนำเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกัน คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีสปอยล์บ้างเล็กน้อย ซีรีส์เรื่องแรกที่เราจะแนะนำนะครับ คือ The Heirs หรือ The Inheritors เป็นซีรีส์ในปี 2013 เธอรับบทเป็นพักฮีนัม แม่ของชาอึนซัง ซึ่งรับบทโดย น้องผักพักชินเฮ แม้ว่าเรื่องนี้จะขนนักแสดงดาวรุ่งชื่อดังมากมาย แต่หลายๆคนก็น่าจะจำคิมมีคยองได้เป็นอย่างดี จากการรับบทเป็นแม่บ้านที่เป็นใบ้พูดไม่ได้ ทำงานในบ้านของครอบครัวพระเอก เธอขยันทำงานเพื่อส่งเงินให้ลูกสาวคนโตของเธอ แต่ลูกสาวคนโตของเธอกลับเชิดเงินแม่ที่ชาอึนซังอุตส่าห์นำไปให้ถึงอเมริกา และปัญหาใหญ่ของเธอก็คือชาอึนซัง ลูกสาวของเธอดันไปมีความรักโรแมนติกกับลูกชายเจ้านายอย่างคิมทัน ซึ่งรับบทโดยอีมินโฮ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เห็นด้วยเลย เธออยากจะหยุดความสัมพันธ์ที่ทำให้ครอบครัวที่ร่ำรวยต่างชนชั้นนั้นดูถูก ความท้าทายของคิมมีคยองในเรื่องนี้คือ
왜?
การใช้ชีวิตในตัวละครที่ต้องแสดงอารมณ์อย่างเดียว เป็นตัวละครที่มีความเงียบไม่มีบทพูด ต้องแสดงออกทางสีหน้าและร่างกายเท่านั้น
무슨 협박을 정으로 해?
และบทบาทจากเรื่องนี้เองที่ทำให้เธอได้รางวัลจาก SBS ในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในปี 2013
정신을 못 차리 고.
뭐야, 아줌마?
เรื่องถัดมานะครับ Plus Nine Boys ซีรีส์ในปี 2014 เธอรับบทเป็นมิสกู แม่และพี่สาวของตัวละครหลัก 4 คน เป็นหนึ่งในละครที่ยอดเยี่ยมมากของคิมมีคยอง ซึ่งฉากฮาๆของเรื่องก็จะมาจากเธอนี่แหละ ซึ่งเธอจะเป็นตัวละครที่เชื่อมเรื่องราวของตัวละครหลัก เรื่องราวก็คือมีความเชื่อทั่วไปทางไสยศาสตร์ของชาวเกาหลีที่ว่าอะไรก็ตามที่บวก 9 หรือกูในภาษาเกาหลี มักจะถูกคำสาปและนำมาซึ่งความยากลำบากมากกว่าปกติ รวมถึงปีที่ 9 ของทุกๆทศวรรษในชีวิต เรื่องราวความรักของผู้ชาย 4 วัยในครอบครัวตระกูลกู 39 29 19 และ 9 ขวบ ซึ่งเธอมีน้องชายของเธอและลูกอีก 3 คน ซึ่งเธอต้องดูแลทั้งงานบ้านและเรื่องโชค เธอพยายามให้ทั้ง 4 คนโชคร้ายน้อยที่สุดในตัวเลข 9 นี้ เธอเป็นแม่ที่แค่อยากให้ลูกๆและน้องชายใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยตัวละครทั้ง 4 คน จะประกอบไปด้วย กูกวางซู วัย 39 ปี รับบทโดยโอจองเซ คังจินกู รับบทโดยคิมยังกวาง วัย 29 ปี คังมินกู รับบทโดยยุกซองแจ วัย 19 ปี และคังดงกู รับบทโดยชเวโรอุน วัย 9 ขวบ แม้ว่าเรื่องนี้เธออาจจะไม่แสดงเป็นตัวหลักมากนัก แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความรักของความเป็นแม่และพี่สาวของเธอได้เป็นอย่างดี ในเรื่องต่อมานะครับ Another Oh Hae-young หรือ Another Miss O ซีรีส์ในปี 2016 ซึ่งเธอรับบทเป็นฮวางด็อกยี แม่ของนักแสดงซอฮอนจิน หรือในเรื่องคือโอแฮยองเฉยๆ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ดูเรื่องนี้กันมาบ้างแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ที่มีทั้งความสนุกโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าครบรส เพลงประกอบและ sound คือดีมาก ถือเป็นซีรีส์ที่ดังมากในปี 2016 จนในปี 2020 นี้ได้รีเมคเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อ ชี้ช้ำกะหล่ำพลอย บทบาทของคิมมีคยองที่เธอได้รับคือ อมม่าของนางเอกโอแฮยังเฉยๆ เธอรู้สึกกดดันหลังจากลูกสาวเลิกงานแต่งงานเนื่องจากเพื่อนๆในละแวกนั้น ต่างพูดนินทาถึงลูกสาวของเธออย่างลับๆ โดยเธอจะมีนิสัยแปลกๆก็คือถอดเสื้อผ้าเวลาที่เธอโกรธ ความสัมพันธ์ของโอแฮยองเฉยๆกับแม่ เป็นความห่วงใยที่ไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูด แต่แสดงออกมาด้วยการกระทำ ในหลายๆครั้งก็ไม่แสดงออกตรงๆ หรือแสดงออกอย่างต่อต้าน แต่ลึกๆแล้วคือรักกันมาก เป็นห่วงและทำทุกอย่างได้เพื่อความสุขของลูก ฉากครอบครัวโอแฮยองเฉยๆที่ทำให้โอติ่งประทับใจ คือซีนทางพ่อกล่อง
정신 팔 려 안 쓸 게 다
ที่ไม่มีบทสนทนา มีแต่ภาพเหตุการณ์ธรรมดาที่เกิดขึ้น แต่ทำให้คนดูน้ำตาไหลพรากได้
왜 이렇 게 눈물이 나는지
ตอนที่แม่รู้ความจริงจากปากโอแฮยอง
응 원하는 사람이 돼 주면
ความเจ็บปวดในใจที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่
슬프려나.
โดยเฉพาะแม่นั้น เป็นซีนเรียบง่ายที่สะเทือนความรู้สึกเป็นอย่างมาก
하지 말 라고 자 라채 주저앉 히는 사람이 아니라
แล้วยังวิธีการปลอบประโลมใจของพ่อกับแม่ที่มีให้โอแฮยอง ซึ่งในตอนที่พ่อแม่ลูกไปคาราโอเกะ หลายคนจะพบว่าอาการหัวเราะทั้งน้ำตานั้น เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง ใครที่ดูเรื่องนี้อาจจะมีอาการเป็นไบโพล่าเลยก็ว่าได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้แนะนำไปหารับชมกันได้นะครับ เรื่องนี้มีซอเยจีโผล่มาเป็นนักแสดงรับเชิญด้วยนะ เรื่องถัดมานะครับ The Sound of Your Heart ซีรีส์ในปี 2016 ผลงานซีรีส์จาก Netflix ที่สร้างมาจากเว็บตูนชื่อดัง สารพัดจิตหลุดสุดหัวใจมีทั้งหมด 10 ตอน ตอนละประมาณ 20 นาที ชื่อภาษาไทยก็คือ ครอบครัวจิตหลุดเพี้ยนสุดหัวใจ เรื่องนี้คิมมีคยองได้โชว์ทักษะการแสดงที่ทุกคนต้องฮากลิ้งกันอย่างแน่นอน เธอรับบทเป็น แม่ของนักแสดงอีกวางซู หรือโชซอกพระเอกของเรื่อง ในบทของโจซอกอมมาหรือควอนจองกวน The Sound of Your Heart นำเสนอเรื่องราวที่นักเขียนสุดเหยชื่อโชซอก เอาชีวิตประจำวันในครอบครัวเพี้ยนๆของตัวเองมาเป็นต้นแบบ ครอบครัวที่มักจะมีกิจกรรมและการกระทำที่เพี้ยนๆอยู่เสมอ ทั้งการแกล้งกันภายในครอบครัว บางทีก็เหมือนคนบ้าสติหลุด เนื้อเรื่องอาจจะไม่ต่อเนื่องกัน เน้นปล่อยมุกตลก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาฮาไว้ก่อน แต่ก็พอจะมีฉากให้ซึ้งอยู่บ้าง โดยเฉพาะอีกวางซูที่หลายคนรู้จักผ่านวาไรตี้ Running Man ใส่เต็มทุกบทบาท ไม่ว่าจะฮาหลุดโลกหรือซีนอารมณ์เขาทำได้ สำหรับใครที่เครียดอยู่ ดูเรื่องนี้รับรองว่าสนุก หัวเราะหายเครียดแน่นอน สำหรับเรื่องต่อมาเป็นติ่งซีรีส์ที่แฟนคลับของพัคมินยองหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับเรื่องนี้ Her Private Life ซีรีส์ในปี 2019 KimMikyung รับบทเป็นแม่ของนักแสดงพัคมินยอง หรือโกยองซุก ด็อกมีอมมานั่นเอง โกยองซุกถือเป็นสุดยอดคุณแม่เลย เธอเป็นคุณแม่ที่ทุกคนต้องการ หลังจากแม่เลี้ยงเดี่ยวของนัมอึนกิว ซึ่งรับบทโดยอันโบยอน วางแผนที่จะทิ้งเขาไว้ที่โรงพยาบาล โกยองซุก แม่ของด็อกมี ก็พาเขาเข้ามา และเลี้ยงดูพร้อมกับด็อกมี และมองว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเหมือนลูกชายแท้ๆ โกยองซุกเป็นผู้หญิงที่หลงใหลในงานถัก knitting และเธอมักถูกมองว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว เธอเป็นแม่ที่ทรหดอดทนมาก แม้ว่าจะมีเรื่องราวในอดีตที่เลวร้าย จนเธอต้องสูญเสียลูกชายจากอุบัติเหตุไป ส่วนด็อกมีก็ช็อกมาก ที่เห็นน้องชายตายไปต่อหน้าต่อตาของเธอ เธอก็ยังอดทนและผ่านมันมาได้ เธอเรียกร้องให้ด็อกมีเลิกเป็นติ่งไอดอล โดยอ้างว่าการออกเดทของเธอเป็นเรื่องยาก เนื่องจากผู้ชายจะรับงานอดิเรกของเธอไม่ได้ นอกจากซีนที่เธอรับอึนกีมาดูแลเหมือนลูกแล้ว อีกหนึ่งซีนสำคัญ คือเธอยังรับฮอยุนแจ พระเอกตอนเด็กมาดูแลหลังจากแม่ของเขาทิ้งเขาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ด้วยปัญหาทางการเงิน เธอจึงต้องพาเขาไปที่สถานเด็กกำพร้า ซึ่งเป็นหนึ่งในปมของเรื่องที่เป็นความทรงจำอันเลวร้ายของพระเอก ต่อมาเขาจึงได้รับการอุปการะโดยครอบครัวหนึ่ง และใช้ชีวิตในชื่อไรอันโกล จนเธอได้มาเจอกับไรอันโกอีกครั้งที่ปลอมเป็นแฟนของด็อกมี โดยเธอไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของไรอันว่าเขาคือฮอยุนแจ เธอเริ่มมีความสุขและถือว่าไรอันเป็นลูกเขยในอนาคต เชิญเขามาทานอาหารค่ำและให้เครื่องเคียงกับเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อเธอรู้ความจริงว่าไรอันคือฮอยุนแจ เธอก็ปวดใจและรู้สึกผิดอย่างมาก มีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมประทับใจมาก คือเธอไปขอโทษไรอัน แต่ไรอันกลับขอบคุณคุณแม่ด็อกมีที่เลี้ยงดู และให้ความรักของเขา แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ ไม่ต้องขอโทษเขาแล้ว เพราะว่าเขาได้รับความรักจากด็อกมี มาเติมเต็มความทรงจำที่เจ็บปวดแทนแล้วนั่นเอง ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นสาเหตุให้ไรอันต้องพบกับความทรงจำอันเลวร้าย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เธอก็ยังเป็นสุดยอดคุณแม่ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ความรักที่เธอมอบให้กับนัมอึนกิล ฮอยุนแจ และซอนด็อกมี คือความรักจากใจของคุณแม่อย่างแท้จริง ในเรื่องนี้เป็นโรแมนติกคอมเมดี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่สนุกมาก แนะนำให้ทุกคนได้ติดตามหรือหาชมกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 ซีรีส์ของ KimMikyung อมม่า ที่โอติ่งได้รวบรวมมา สำหรับเรื่องราวของคุณแม่ที่คิมมีคยองได้แสดงให้เห็นในบทบาทต่างๆ ในแต่ละเรื่องนั้นติ่งซีรีส์เกาหลีชอบเรื่องไหนกันบ้าง หรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโอติ่งด้วยนะครับ 안녕.